เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ดิฉันนางสาว oranut Khamkokkrund ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนกระนวน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ห้องป.4/1 มีการจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย มีมุมโต๊ะเก้าอี้ของครูเป็นระเบียบและสะอาด โต๊ะของนักเรียนสะอาด ไม่มีรอยขูดเขียน ชั้นวางของจัดเก็บหนังสือเอกสารเป็นระเบียบ นอกจากนี้ยังมีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน และมีป้ายชื่อครูประจำชั้น ที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยมีรูปถ่ายสมาชิกในชั้นเรียนครบทั้ง 18 คน มีสถิติการมาเรียน มีมุมส่งเสริมรักการอ่านที่น่าหลงใหล นอกจากนี้ยังมีมุมแสดงผลงานของนักเรียนแต่ละคนอีกด้วย ห้องเรียนเรายังมีสื่ออุปกรณ์ ICT ที่พร้อมใช้งานอย่างทันสมัยอีกด้วย เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจของนักเรียนแต่ละคน